วันนี้เราก็จะไปกินอาหารเย็นกันกับคุณพิวนะครับ คุณพิวตอนนี้ทำงานอยู่นะครับ เลิกประมาณทุ่มหนึ่งตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6:40 ครับ บ้านผมอยู่บางกรวยก็น่าจะใช้เวลาไม่เกิน 20 นาทีนะครับ ในการเดินทางไปรับคุณพิวนะครับ ไปกินข้าวเย็นกัน วันนี้คุณพิวเขาบอกว่าเขาอยากกินนะครับ ข้าวต้ม 5 พลังนะครับเป็นอีกหนึ่งร้านลับนะครับที่ คุณพิวบอกว่า แต่ก่อนเขาอยู่หอแถวๆนั้นนะครับ สมัยเรียนนะครับ บอกว่าร้านนี้อร่อยมากนะครับ จริงๆอ่ะผมได้เคยลองไปกินแล้วสักประมาณ 2-3 ครั้งก็อร่อยนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ อยู่จรัญประมาณ 57/1/2 เนี่ยแหละครับผมไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะอยู่ซอยประมาณนี้นะครับ ก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆกันนะครับว่าเผื่อว่าเพื่อนคนไหนเนี่ยอยากลองไปกินดูนะครับ ราคาไม่แพงแล้วของอร่อยมากด้วยนะครับอ่ะโอเคไปกันเลยนะครับ ไปครับผม let's go คิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่นาน นะครับ ประมาณสัก ไม่เกิน 20 นาทีน่าจะถึงนะฮะ ไปแล้วจ้า ก็ มีเพื่อนทางบ้านบางท่านนะครับเขา คำถามมานะครับว่า ผมใช้มอเตอร์ไซค์ยี่ห้ออะไร รุ่นอะไรนะครับ ต้องบอกว่า เป็นยี่ห้อดังนะครับ ก็ เป็นยี่ห้อยามาฮ่านะครับ แต่ก็ในส่วนของ รุ่นเนี่ยนะครับเป็นรุ่นที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับ ชื่อฟาซิโอนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ มีคนใช้อยู่ ใช้คำว่าในระดับหนึ่งแล้วกันครับ ผมก็พยายามมองหาเพื่อนๆที่ใช้รุ่นเดียวกันอยู่นะครับ แต่ว่าผมมองว่า รุ่นนี้ดีนะสำหรับผมเนี่ยดีเลยนะครับ ประหยัดน้ำมันขับง่ายน้ำหนักเบา แล้วก็ในส่วนของพวก ช่องเก็บของเนี้ยค่อนข้างเยอะนะครับ กำลังเดินทางไปนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถึงเร็วกว่าที่คิดไว้ 9 นาที ตอนแรกคิดว่าน่าถึง ทุ่มเป๊ะเพราะว่าตอนออกมาค่อนข้างเลท นะครับ ตอนนี้ก็รอคุณพิวไป นะครับ ทุ่มตรงนะครับเจ๊พิวมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรา
เป็นคนตรงต่อเวลา
ออกเดินทางเลย นะครับ ระหว่างทางนะครับ มีออเดิร์ฟนะครับปลาหมึก3ไม้เฉยเลย นี่นะครับร้านนี้เนี่ยเปิดมานานด้วยนะครับ เท่าที่เคยอ่านดูเนี่ยประมาณ 30 ปี เปิดตั้งแต่ผมสมัยผมยังร้องอูแวอูแวครับ ตอนนี้ก็มาถึงหน้าซอยเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ้านึกว่า 57 อ๋อ 57/1 ถึงหน้าซอยเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ มีพิซซ่าฮัทอยู่หน้าปากซอยเลยนะครับ ก็ตรงไปที่ร้านนะครับ ขับมาประมาณสักเกือบ100 เมตรนะครับ อยู่ฝั่งขวามือนะครับ มีป้ายนะครับชัดเจนข้าวต้มเป็นรูปมือแล้วก็ 5 นะครับ ถึงแล้วนะครับทุกคนก็แนะนำนะครับถ้ามาร้านนี้นะครับเดินทางด้วยมอไซค์เนี่ยจะ ค่อนข้างสะดวกนะครับเพราะว่าที่จอดรถเนี่ย หายากเหมือนกันนะเพราะว่าซอยเนี่ยก็คือจะมีรถขับเข้าออกตลอดเลย นะฮะ ชัดเจนมากนะครับป้ายร้านใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะข้าวต้ม5 พลังนะครับ ก็เจพิวตอนนี้กำลัง หาเมนูแล้ว <laughs> วันนี้กี่ออเดิร์ฟดีที่รัก สัก 4เมนูไหม
พี่บอกว่า
ไปกินไม่หมด สัก4เมนูไหม
แล้วแต่
แล้วแต่เจ้ามือ วันนี้เจ๊พิวเป็นเจ้ามือนะครับ ก็มาร้านนี้นะครับผมแนะนำนะครับก็ ผัด เต้าหู้ใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรนะ
เต้าหู้ไข่ผัดหมูสับ
เต้าหู้ไข่ผัดหมูสับนะครับบอกเลยว่าเด็ดจริงๆครับที่นี่ นี่ผมไปกินมาหลายๆที่นะครับ เท่าที่ดูเนี่ยก็คือที่เนี่ย work สุดเลยสำหรับผมนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับก็แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นผักบุ้งไฟแดงนะครับอร่อยจริงนะครับที่นี่ ครับ ก็เดี๋ยวรอเจ๊พิวสั่งอาหารเลยนะครับวันนี้ก็คงจะกินเบาๆสัก 3-4 เมนูก็พอนะกินกันแค่2คนเอง ก็ตอนนี้อดใจไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ขอลองออเดิร์ฟหน่อย เห็นเจ๊พิวบอกว่าให้เขย่าน้ำจิ้มก่อน นะฮะ ปลาหมึกเจ้าหน้าเมเจอร์นะครับปิ่นเกล้านะฮะ รอนานด้วย ลองชิมก่อนนะครับ
อุ้ยผ้ากุ้งก็น่ากินอ่ะพี่โน
<laughs> เอาอีกเหรอ กินหมดไหมอะสั่งมานะหนูกินหมดนะ
ไม่แน่
ขอลองชิมปลาหมึกก่อนนะ โอ้ยคำใหญ่มาก ตัวมันใหญ่มากเลยอย่างนี้เลย อื้อหือ อื้อหือ อร่อยนะว่าสมการรอคอยอ่ะ
คนซื้อเยอะนะ
ปลาหมึกกรอบแล้วก็ ไม่มีกลิ่นเหม็นคาวน้ำจิ้มก็รสชาติ จัดจ้านอ่ะ ตัดกลิ่นปลาหมึก รวมๆแล้วก็กลมกล่อมเลย ถือว่า อร่อยนะครับสามไม้เท่าไหร่นะพิว ไม้เท่าไหร่
มายืด
ไม้20 60 บาทได้ขนาดนี้ก็ผมว่าโอเคนะไม่ได้แพงด้วยเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยผมว่าปลาหมึกราคาค่อนข้างสูง นะบางที่ก็ไม้ละ25ไม้30อย่างเงี้ยไข่บางที่ก็โอ้โหไม้ละ50 60ก็มี นะที่นี่ก็ นะฮะจะเป็นช่วงตัวปลาหมึกนะครับที่พิวซื้อมาเนี่ยแค่ไม้ละ20 บาทเองนะครับ ขออีกคำก่อนอาหารมาแล้วนะครับ
อร่อยร้านนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาซื้อกันอีก
เห็นด้วย สงสัยอิ่มปลาหมึกก่อนแล้วล่ะมันชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ <laughs> แย่งกันกินแล้ว เจ๊พิวบอกว่าขอบ้างนะครับเดี๋ยวหมดนะครับปล่อยไว้นานๆทีไรนะครับพี่อุ๋ยกินหมดตลอด ตอนนี้เมนูแรกของเราก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแกงส้มนะครับราคาไม่แพงด้วย80 บาทเจ๊พี่บอกว่าเมนูเนี้ยจริงๆเห็นมานานแล้วนะฮะยังไม่ได้ลองเลยกินมา 3-4 รอบแล้วร้านนี้ก็ ผมว่าดูทรงดูสีแล้วก็น่าจะอร่อยเหมือนเดิมแต่ก็เดี๋ยวรอให้มาครบๆก่อนนะครับแล้วค่อยลองจัดการกินทีเดียวเลยนะครับ เมนูที่2มาแล้วนะครับไก่ผัดเม็ดมะม่วง ครับราคาโอ้โห ค่อนข้างถูกเลยนะครับ80 บาทนะดูทรงดูสีตอนนี้หิวแล้ว ตอนนี้เหลืออีกเมนูท้ายครับผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับที่เจ๊พิวเขาสั่งมา ครับ ก็ดูกันนะครับว่ากิน2คนโหเอาปลาหมึกใส่ถ้วยด้วย <laughs> กินไงให้หมดดี ก็เจ๊พิวบอกอดใจไม่ไหวก็ ขอกินก่อน คำหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรเราให้ได้ครับเพราะว่าเป็นเมนูใหม่ที่เขาสั่งมานะฮะเราจะรู้ว่าเฮ้ยพยักหน้าแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรยังไงดี ดีก็คืออร่อยนะครับ เราจะกินกันหมดใช่ไหมพิว หมดดิ
หมด
สุดท้ายพอเองอิ่มพี่ก็ต้องมาเก็บ พี่นนท์อิ่มแล้ว แล้วก็ยิ้มแล้วก็แปลว่าพี่ต้องเก็บใช่ไหม <laughs> ตอนนี้ผมมีเซอร์ไพรส์นะครับเข้าใจว่าตอนแรกอะสั่งแค่3เมนู <laughs> นะฮะเต้าหู้ผัดไข่นะครับใส่หมูสับเนี่ยมานะครับเมนูที่ผมการันตีว่าโคตรอร่อยแน่นอนนะฮะอีกเมนูหนึ่งก็เป็นแค่ ผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับเจ๊พิวบอกว่าไม่แพงไม่แพงเอามาสี่เมนูเลยละกันนะครับเมนูหนึ่ง40 บาทนะฮะ ไม่ไหวแล้วนะครับขี้เกียจรอแล้วผมว่าผมกินเลยดีกว่านะฮะตอนนี้หิวมาก คำแรกเลยนะครับทีเด็ดนะครับ ไข่ผัดเต้าหู้หมูสับ ยังอร่อยเหมือนเดิม ไม่มีนิดเลย ไก่ผัดมะม่วง อร่อยนะครับได้ รสชาติไก่ผสมตัวเม็ดมะม่วงนะครับไปด้วย texture มันจะ แยกๆกันทั้งสองเมนูนะครับแต่ก็ผมว่ารวมๆแล้วอร่อยนะครับ ส่วนแกงส้มนะครับ ขอชิมน้ำก่อนแล้วกัน รสชาติเปรี้ยวอมหวาน นะครับกลมกล่อม ไม่เปรี้ยวจริงๆไม่เปรี้ยวเกินไปไม่หวานเกินไปผมว่ารสชาติกำลังพอดีขออีกคำดีกว่ามีเนื้อปลาด้วยอันนี้เดี๋ยวลองกินกับข้าวดูนะครับรสชาติน่าจะเข้ากับข้าวกันพอดีเลย ปลากรอบอร่อยมาก ปลากรอบนะครับแล้วก็เอามาต้มด้วยทีนึงนะครับ อร่อยนะ เลยผมมากินนะครับร้านเนี้ย สั่งอะไรมายังไม่เคยผิดหวังสักเมนูเลยนะฮะอร่อยหมด นะครับก็อยู่ที่ว่าชอบเมนูไหนรู้สึกว่าเมนูเนี่ยจะมีเยอะมากนะครับน่าจะมี100กว่าเมนูได้เลยนะฮะก็ ถ้าแวะว่างๆผ่านมานะครับจรัญซอย 57/1 นะครับสังเกตหน้าปากซอยนะฮะจะมีพิซซ่าฮัทนะครับสาขาใหญ่หน้าปากซอยเลยเข้ามานะครับ ประมาณไม่เกิน100 เมตรนะครับอยู่ขวามือนะมอไซค์ก็หาที่จอดไม่ยากเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยอาจจะต้องหาวิธีจอดซิกแซกซิกแซกหน่อยนะครับ เมนูสุดท้ายเมนูที่ฉันรอคอย มาแล้วครับเอาของออกหน่อยเอาของออกหน่อย ผัดผักบุ้งเจ้านี้ผมให้เป็น number one นะครับที่ผมเคยกินข้าวต้มมาหลายๆร้านราคาไม่แพงแล้วก็รสชาติอร่อยมากด้วย ตอนนี้ก็อาหารก็มาครบ ทุกเมนูเป็นที่เรียบร้อย นะครับส่วนเจ๊พิวก็ <laughs> ก้มหน้าก้มตากินนะครับไม่พูดไม่จาเลย นะฮะ ก็ตอนนี้ก็ ขอตัว กินให้เต็มอิ่มก่อนแล้วกันนะครับ มันเจ๊พิวก็ถามมานะว่า เมนูไหนนะครับ เป็นอันดับ1อันดับ2อันดับ3อันดับ4ในใจนะครับถ้าเมนูที่ร้านนะวันนี้ผมยกให้เป็นอันดับ1ยังไงก็ที่1ในใจผม นะครับเต้าหู้ผัดไข่ใส่หมูสับนะครับต้องเมนูนี้เลยนะครับ อร่อยมากจริงๆนะครับให้เบอร์1นะครับส่วนอันดับที่2นะครับผมยกให้แกงส้มนะครับเป็นอันดับที่2นะฮะ รสชาติกลมกล่อมนะครับแล้วก็ไม่เปรี้ยวไม่หวานเกินไปนะครับรสชาติเนี่ยกินกันได้นะครับกันทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยนะครับแต่ว่าคือมันรวมๆแล้วมันออกมาอร่อยนะครับอันดับที่3เนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของผัดผักบุ้งนะครับ ผัดผักบุ้งนี่คือ the best จริงๆนะครับก็ยังเป็นอันดับ3ของวันนี้นะครับ ส่วนอันดับที่4เนี่ยผมจะให้เป็นตัวผัด เม็ดมะม่วงนะครับใส่ไก่นะฮะตัวนี้จริงๆมันอร่อยนะ มันไม่ใช่ไม่อร่อยนะมันก็อร่อยแหละแต่ผมให้เป็นอันดับ4เพราะว่ามันมี เม็ดมะม่วงที่ texture มันคล้ายๆถั่วนะโดยปกติแล้วผมเป็นคนไม่ชอบกินถั่วเท่าไหร่ก็พอมากินจานนี้ผมว่าผมกินได้อยู่นะ ฮะ ครับ ปลาหมึกไม่นับนะครับปลาหมึกไม่ใช่เมนูที่อยู่ในร้านนี้นะครับแต่ปลาหมึกก็เด็ดอยู่เหมือนกัน ว่าไงนะ เมื่อกี้พูดว่าไงนะ
กินได้เลยนะอิ่ม
<laughs> ตอนนี้ก็จริงๆก็ใกล้ใกล้เกือบหมดแล้วนะ ก็ <coughs> เหลือนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ประมาณปลาหมึกสักประมาณ 50% นะครับ ผัด เม็ดมะม่วงนะครับ ประมาณ 20% ส่วน <coughs> แกงส้มเนี่ยประมาณ 50% นะครับ สุดท้ายก็ พี่อุ๋ยรับจบเหมือนเดิม <laughs> จัดไปครับ โอ้โหเกลี้ยงเกลี้ยงไม่เหลือนะครับ ในที่สุดก็หมดนะครับทุกคนว่าไง300โห ผมบอกเลยว่า ทั้งอิ่มทั้งอร่อยทั้งประหยัดทั้งคุ้มขนาดนี้หายากมากครับร้านแบบนี้ ก็ เจ๊พิวสแกนเร็ว300จริงๆนะทุกคน กินไปตั้งเยอะกินแบบ ต้องห่อกลับบ้านอ่ะ300อ่ะ2คนอ่ะ ไม่แพงไม่แพงครับถูกมากๆเลยก็ยังเป็นอีกหนึ่งร้านที่อยู่ในดวงใจผมนะครับ ก็เป็นสภาพบรรยากาศของร้านนะครับ ก็พี่เจ้าของร้านนะครับกับ ลูกมือก็มีกันอยู่ประมาณ5คนได้นะครับคนก็มีทยอยเข้ามากินเรื่อยๆนะครับเพราะว่าร้านนี้นะครับเปิดมานานนะครับลูกค้าประจำเขาเยอะนะครับ ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากให้เราไปกินอะไรนะครับแล้วก็หรือผมมีร้านไหนแนะนำเนี่ยนะครับก็จะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ไปกินร้านที่อร่อยและประหยัดนะครับแล้วก็ราคาเป็นแบบว่าคือใครๆก็สามารถไปกินได้นะครับก็ถ้าไม่ไกลมากนะครับเราสามารถไปได้เนี่ยเดี๋ยวพาไปกินเลยนะครับแล้วก็ ยังไงถ้าเพื่อนๆนะครับคนไหนเนี่ยอยาก เป็นกำลังใจให้เรานะครับชอบคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้พวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้พวกเรานะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะบ๊ายบาย